เออตัวผมมาอย่างกระดอกกระเดี่ยเนาะ ธรรมดาว่ามานี่ต้องได้จองมาแล้วว่าสิได้กินน่ะอืมบ่ได้กินได้ว่าอาหาร
เออ แน่นอนเขาขอกระปุ้นเนี่ยบัดนี้
ได้กิน
เอาอยู่อิ่มหนำสำราญแล้วจังไปไปวัด
วัดธงธาตุพี่น้อง วัดธงธาตุเด้อ อ่าวัดธงธาตุวัดธงธาตุ
บ่ได้ถ่ายรูปและวิดีโอ
อ่า
มีไซเสาห้าพันกีบสาธุแม่ออกทองพักดีบ้านนาโซกน้อยเด้อแต่เสาห้าพันกีบสาธุแม่ออกเต็มคำบ้านคำมงห้าสิบพันกีบสาธุต่อมาก็มีทั้งแม่ออก
นี่ทางเข้าวัดธงธาตุ
สอนสวรรค์บ้าน
แม่ค้าชาวขาย
นาปูนเออนาปูนอยู่เออนาปูนก็สิเป็นอยู่ทางพี่น้องเออเด้อเสาห้าพันกีบแม่ออกสุข
ฝีไม้ลายมือของคนลาวนะ
พระคันไซบ้านพลสว่างเสาหาพันกีบแม่ออกมีนาเออมีนาเมษาเขาเนี่ยละนะบ้านด่านสร้าง เสาหาพันเนาะ
เอ้ยน้องเลย
เออบ้านโพนทันเหนือเมืองไซเศรษฐาหาสิบพันกีบต่อมากับแม่นพ่อออกไซประเสริฐแก้วเกียนจันทร์โดยบ้านโพสีเมืองศรีโคตรนครหลวงเวียงจันทร์ห้าดอลลาร์เอาสาธุเด้อให้เป็นทานแก้วทานทิพย์ต่อมากับแม่นเก้ายอดห้าสิบพันกีบแม่ออก
คนมากราบไหว้กราบบูชาเพิ่น หลายเลย เป็นพันเป็นหมื่นต่อมื้อนะ แม่นเพิ่นเลื่อมใสศรัทธาแท้ว่า
ใจนิกเนาะเอาบ้านโนนไหวเสาหาพันกีบแม่ออกอันพิสาบ้านโนนไหวเสาหาพันกีบต่อมาในแม่นแม่ออกปุ๊บบ้านสีสมเสริญเสาหาพันกีบสาธุแม่ออกแก้วบ้านน้อง สั่ง น้องสั่งท่อเนาะเสาหาพันกีบเมืองจันทบุรีเขาเดี๋ยวละต่อมา